สติกเกอร์ดุ๊กดิกทำยังไงมาดูกัน เข้า Google Search Leonardo AI พอได้แล้ว Create an account ติ๊ก I'm waitlist เข้าที่ AI Image Generation เราใส่ prompt เข้าไปในช่อง Try a prompt เมื่อได้แล้วกด Generate ก็จะได้รูปสติกเกอร์น่ารักน่ารัก สติกเกอร์แพนด้าน่ารักมากค่ะ ถัดไปเข้า Google เหมือนเดิมค่ะ Search Runway ML คลิกเข้าไป กด Try Runway for free Image to video เข้า Image Upload a file เสร็จแล้ว เลือกรูปแพนด้าเข้ามา หลังจากนั้น Generate ได้เลยค่ะ